เจนนี่ รัชนก หอบ สิบห้า ล้านซื้อบ้านหลังที่ ห้า คบสี่เดือนได้ยูจิน เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เผยชีวิตไม่อยากกลับไปจนอีก ซื้อบ้านห้าหลังเงินสดทั้งหมด เพราะกลัวเป็นหนี้ ลั่นความจนเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุด พร้อมเผยเส้นทางรักไม่ต้องการเวลา คบยูสี่เดือนแต่ง ท้องผู้ชายที่ให้พลังบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนใจฟู รักสุดใจ ชีวิตปัจจุบันเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือรัชนกสุวรรณเกต แฮปปี้ที่สุดกับชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์ กับสามียูฉัตรมงคลสมแก้ว และลูกน้องยูจิน ชีวิตเปลี่ยนเยอะมีความสุขมากขึ้น ตั้งแต่มีลูกคนเอ็นดูมากขึ้น อยากให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ตอนที่ซื้อบ้านที่กรุงเทพดูสามวันแล้วซื้อเลย อยากซื้ออะไรเป็นชิ้นเป็นอันไว้รอลูก หนูโตมาแบบไม่มีบ้านอยู่บ้านเช่า ก็คิดว่าถ้ายูจินโตมาต้องไม่เป็นแบบเรา ต่อไปเขาจะทำอะไรก็เป็นสิทธิ์ของเขา ตอนนี้แบ่งครึ่งครึ่ง ใต้สิบวัน กรุงเทพสิบห้าวัน นี้ซื้อบ้านห้าหลังเงินสดหมดค่ะ จริงๆผ่อนได้แต่กลัวเป็นหนี้ ถ้าพรุ่งนี้ Facebook เล่นไม่ได้โดนแบน ไม่มีงาน การที่เราเป็นหนี้เราต้องหาเงินผ่อนเขา แต่การไม่เป็นหนี้เราแค่หาข้าวให้ทุกคนในบ้านกิน มันหาง่ายนะคะ ไปเป็นเด็กเสิร์ฟร้อยห้าสิบก็ซื้อข้าวได้แล้ว แต่การผ่อนเขาเป็นหมื่นเป็นแสน ไปเสิร์ฟอาหารมันผ่อนไม่ได้นะ เป็นคนกลัวการเป็นหนี้มากๆ เส้นทางรักไม่ต้องการเวลา คบแค่สี่เดือน แรงบันดาลใจผู้ชายทำให้ดีขึ้น